อ่าฮัลโหลสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Pert Lab Channel นะ อยู่กันในเกม The First Descendant แล้วก็คลิปวิธีฟาร์ม Ultimate Sharen Take Two นะฮะ เพราะว่าคลิปที่แล้วอัดเสร็จปุ๊บ ผมพบว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าจะพูดเพิ่มได้ แล้วก็เลย โอเค ในเมื่อคลิปมันสั้น คลิปเก่าที่อัดไปมันสั้นอะนะ เพราะว่าแค่พูดอย่างเดียวว่าฟาร์มยังไงใช่ไหม ก็เลยว่า โอเคทำใหม่ก็ได้ มันมีเทคนิคมาเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง เราจะพูดเกี่ยวกับอ่า part ทั้ง สี่ ชิ้นนี้ก่อนนะครับว่าฟาร์มยังไงแล้วควรฟาร์มตอนไหนบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะฮะอ่าสามารถฟาร์มได้ที่ Vesper Hard ด่าน Sepulcher Sepulcher อะไรเนี่ยนะ ซึ่งเอ่อไม่มี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีมันต้องขึ้นอีกแถวหนึ่ง อันนี้คือไม่มี แปลว่าคุณจะฟาร์มเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าผมมีคำแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ Outpost ซึ่งต้องใช้ Sharen ในการฟาร์ม แล้วก็ก่อนฟาร์มอย่าลืมกดแท็กไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณจะฟาร์มด้วย Outpost Hard ที่นี่นะฮะ เบอร์ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดเจ็ด ส่วนอีกอีกวิธีหนึ่งก็คือให้คุณมาที่ normal ครับเอ่อ Fortress normal ตัวนี้นะปั๊บตกที่ดันนี้ครับ อ่า ทีนี้ไอ้กระหล่ำเม็ดเนี่ย มันไปเปิดที่ มันไปเปิดที่ Hangman นะครับ คุณจะเห็นว่าโอกาสได้ Sharen อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าวิธีอื่นที่เอ่อเป็นอย่างอันนี้อยู่ที่อ๋อนี่ หกเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเหรอ อ่า เอาเป็นว่าชิ้นนี้ควรฟาร์มที่ normal ถ้าคุณมีหลอดแบบใหม่ ฟังให้ดีนะ ถ้าคุณมีหลอดแบบใหม่นะครับ ซึ่งมันใช้หลอดเบอร์อะไรวะ อ่ะ อันนี้เห็นไหม Advanced Sharp Stabilizer เนี่ย คือถ้าคุณใช้ Advanced Sharp Stabilizer จะเกิดอะไรขึ้น เอ่อ เอาตัว K ออกก่อนสิ อ่า นี่ คุณเห็นไหม พอใช้ Advanced Sharp แล้วอะโอกาสได้ Sharen จะเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเยอะที่สุดนะครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออ ก็ถ้าเกิดคุณมี Advanced Sharp หรือคุณไปฟาร์มมาได้ คุณไปได้จาก shop ผมไม่แน่ใจว่ามันฟาร์มได้จากมอนทั่วไปใน Outpost หรืออะไรไหมนะ แต่ถ้าเกิดคุณมี ผมแนะนำให้คุณมาฟาร์มที่ Hangman ตัวนี้นะครับ เพราะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้สูงมากเลย ต่อมาครับ อันนี้ใช้เบอร์เดียวกันปะไม่ใช่อ่าอันนี้อันนี้ใช้เบอร์สาม Advanced เบอร์สามนี่ Advanced เบอร์เจ็ดนะครับ ก็อันนี้จะเห็นว่าพอใช้ Advanced Sharp จะได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนที่ Devourer ก็เหมือนกันครับ อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เช่นกัน จะมี Hangman เนี่ยครับที่จะได้ถึงเอ่อสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่ะ มาต่อ เมื่อกี้ลูกมา Good Night นะฮะ ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลย ของ Devourer เออ Devourer เนี่ยกระหล่ำแต่ละอันอ่ะ พอเราคุณใช้ Advanced Stabilizer มันจะได้ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะที่ผมพูดซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มี Advanced Stabilizer คุณก็ฟาร์มที่ ศูนย์จุดเจ็ด Devourer ในดัน หรือว่าไปฟาร์มที่ Outpost ก็ได้มาไหนดูดิ Outpost ไหน Outpost นี้ฟาร์มง่ายด้วย เป็น Outpost ที่ฟาร์มง่ายอันหนึ่งเลย เรียกว่ายอดนิยม เอ๊ะแต่ก่อนมันได้ bunny ด้วยนี่นะ แล้วเดี๋ยวนี้ยังได้ bunny ป่ะเนี่ย เอ่อหนึ่งศูนย์แปดแต่เราต้องฟาร์มหนึ่งศูนย์เก้าเราต้องฟาร์มหนึ่งศูนย์เก้าเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่มี Ultimate Bunny ก็น่าฟาร์มนะ ใช่ไหมหนึ่งศูนย์แปด Ultimate Vesa แล้วหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะ ยังมี Ultimate อ๋อของเดิมไม่มีอะไรเลยนี่หว่า Ultimate Sharen เอาผมจำผิดเหรอเนี่ย แต่ Ultimate Vesa น่าฟาร์มนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ น่าฟาร์มครับ patch นี้ยิ่งน่าฟาร์มครับ ยิ่งน่าทำเลยครับ โอเคปะผมผมผมแค่พูดพูดลอยๆ พูดลอยๆ เดี๋ยวไว้มีคลิปออกมาเดี๋ยวจะตกใจนะฮะ อ่ะ ต่อมาครับผม Grave Walker ใน normal นะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาเช็คมี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ Chapel ผมแนะนำให้คุณฟาร์มที่ Chapel เพราะว่าคุณต้องฟาร์ม Voucher แดงเพื่อมาซื้อของ อี ที เอ คือคนที่มีของครบหมดแล้วอะตอนเนี้ยคุณไม่ได้ต้องการแร่อย่างอื่นนอกจากตั๋วแดงที่ไปซื้อ อี ที เอ กับของใหม่ที่เพิ่งมา patch นี้ ซึ่งที่นี่ให้ทั้งของใหม่ก็คือ Ultimate Challenge แล้วก็ให้ทั้ง Voucher สีแดงด้วย เพราะฉะนั้น Chapel ครับ คือทางออกที่ดีที่สุดก็รอครับ ให้รอลงวันที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาไม่ต้องรีบ ส่วนระหว่างเนี้ยคุณสามารถฟาร์มคีแลนกับฟาร์มหมาได้ เพราะว่าต้องบอกว่าคีแลนกับหมามันฟาร์มได้เลย ฟาร์มวันไหนก็ได้อะแต่ Challenge อ่ะมันฟาร์มเฉพาะวันที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มามันถึงจะคุ้มที่สุด อันนี้ผมพูดถึงแนวที่คุ้มที่สุดนะ เออ ก็อาจจะต้องรอให้มา แต่ว่าถ้าคุณจะไปฟาร์มหนึ่งหนึ่งศูนย์มันก็ง่ายดี แต่ผมก็ยังแนะนำที่ Chapel อยู่นะ โอเค ต่อมาเอ่อ Spiral Catalyst นะครับ เราก็มาเช็คก่อนเลยนะครับว่า Molten Fortress หนึ่งสองสี่ อ่า Quarantine Zone มาวันนี้ด้วยนะฮะ มี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ที่อัดคือวันอาทิตย์นะครับ เผื่อดูคลิปมันจะไม่ใช่วันนี้ โอเคนะ เออ ก็คุณก็รอวันที่มี Quarantine Zone เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มา คุณค่อยไปฟาร์มนะครับ โอเค ก็จะเหมือนกับตัว Stabilizer เนาะ ก็ต้องรอวันอยู่ดี เพราะฉะนั้นวันสิ่งที่ไม่ต้องรอวันแล้วฟาร์มได้เลยก็จะมีแค่ชิ้นเดียวข้างบนนี้เนาะ ส่วนสองชิ้นตรงกลางเนี่ยต้องรอวันที่มี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มา ส่วนบูปินจะเป็นชิ้นสุดท้ายที่เราฟาร์มก็ได้ เดี๋ยวดูวันนี้มีสี่ร้อยไหม ไม่มี ไม่มี สี่ร้อย ครับ มี O Mystery O Mystery อยู่ที่ Hagios โอเค จำชื่อผิด เอานั้นมัน Mystery N อยู่ที่ White Night Ground อ่ะเอ่อในเมื่อมันไม่ต้องฟาร์ม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็น่าใช้วิธีเดียวกัน ใช่ ใช้วิธีเดียวกันกับวิธีฟาร์ม เอ่อ เอ่อ <laughs> วิธีเดียวกับที่ใช้ฟาร์ม Sharen Enchant Cell ก็คือใช้ Advanced Stabilizer ซึ่งมันหาง่ายสุดคือการซื้อจาก อี ที เอ เนาะ ถ้ามีเบอร์ที่ต้องการก็สามารถมา ฟาร์มแบบง่ายไปใช้สักแท่งสองแท่ง เพราะว่าเราคงมีไม่เยอะหรอกไอหลอดไอหลอดที่ดีขนาดเนี้ยได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ ถ้าเกิดใช้หลอดจนหมดแล้วยังไม่ได้ก็อาจจะต้องมาฟาร์มที่ธรรมดาดู นะ ส่วนตัวนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ระหว่างลง O Mystery ลง O Mystery เหรอ อืม ถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการไอ้ Heat Plasma คือ O Mystery ก็ฟาร์ม Heat Plasma ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการ Heat Plasma เนาะ ผมแนะนำให้คุณฟาร์มที่ Outpost ดีกว่า เพราะดันมันค่อนข้างยาว Outpost จะฟาร์มง่ายกว่า แล้วก็ใช้ Target Reward ได้ด้วยนะครับ อันนี้ขอดูอีกรอบหนึ่งสิ อันนี้เผื่อเผื่อ อันนี้โอ้อันนี้อันนี้ดันยาว ไปวะ ก็ไม่ยาวมากนะ ก็ฟาร์มได้นะดันเนี้ยไอ้ดันนี้ผมจำได้ว่าฟาร์มได้อยู่ มีแร่อะไรไหม คาร์บอน อืม ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะต้องฟาร์มบ้าง แต่ผู้เล่นเก่าคงไม่ต้องฟาร์มละ หากันได้ทั่วไป นะครับ เอ่ออ่ะ ชิ้นสุดท้ายคือ Heavy Ion Collector เนี่ย จะใช้ทั้งหมด เอ่อหกสามคูณสาม ร้อยแปดสิบเก้าหกสามสิบแปดสามสามเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งลงรอบหนึ่งคุณจะได้แค่ เอ่อ ได้เจ็ดชิ้น ร้อยแปดสิบเก้าหารเจ็ด ต้องลงกี่รอบวันนี้นี่ลงเยอะมากอะ ร้อยแปดสิบโอ้ร้อยแปดสิบเก้าหารเจ็ดยี่สิบเจ็ดรอบ ก็โอเคนะ รอบละห้านาที <laughs> คุณคิดสภาพนะ ยี่สิบเจ็ดรอบ รอบละห้านาที สองชั่วโมงกว่าครับ นั่นแหละครับ และที่สำคัญตอนแรกอ่ะ ผมรอที่ยังไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่แรกเนาะเพราะเพราะว่าผมรอให้มี เนี่ยครับ ดัน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา แล้วพอผมไป test ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปรากฏว่า มันไม่ตก มันไม่ drop ครับ มันเป็นเรื่องที่แบบ fuck up มากนะครับ ไม่รู้ห้องจะโดนแบนไหมกับคำนี้ แต่ช่างมันเถอะ คือ เอ่ม คือตอนแรกผมกะ มันต้องลงตั้ง ยี่สิบห้า รอบอะตั๋วแดงเราต้องเหลือเยอะ แบบได้มาเป็นร้อยอะ สองร้อยอะ เกือบเกือบสองร้อยเลยนะ ยี่สิบกว่ารอบเนี่ย เออ แต่พอบอกว่า พอผมไปฟองไปลองฟาร์มแล้วมันดันไม่ตกเนี่ย ก็ เออ นั่นแหละครับ ทำไงได้ ก็ต้องมาฟาร์มที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันจะตกเนี่ยครับ รางวัลจะขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะ ซึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตก เจ็ด ชิ้นครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตก เจ็ด ชิ้นครับ ถ้าคุณไม่ต้องการกระหล่ำนะครับ คุณไปฟาร์มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ง่ายครับ แต่ถ้าคุณต้องการเก็บเวลด้วยก็แนะนำ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เออ เพราะว่าเหมือนกับว่า เอ๊ะ ไม่ต่างกันว่ะ ผมว่าฟาร์มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เพราะว่า reward ได้ เอ็กซ์ พี เท่ากันด้วยนะ เออ แค่กระหล่ำเหลือลูกเดียว ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นเก่ากระหล่ำเหลือๆแล้ว คุณไม่ต้องการอ่ะ คุณก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณอาจจะต้องการกระหล่ำไปเพื่อเปิด หาซีดีแดงหรือว่าหาเอ่อ Energy Activator หรืออื่นๆก็จะเป็น Ultimate Lepic นะครับ ลุงไข่นะ ปืนเกล็กก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับในนี้มีซีดีแดงมี Enduring ด้วยนะครับ มี Executor ซึ่งดูดิ มีแต่ของโหดทั้งนั้น มี Ultimate gley อยู่ในนี้ด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะต้องฟาร์มที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทน หรือผู้เล่นเก่าอยากจะช่วยก็ไปฟาร์มที่ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะเอาจริงๆ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าผู้เล่นเก่าทุกคนน่าจะแบกได้กันแล้ว มันไม่ได้ยากขนาดนั้นละคุณมี Ultimate Bunny ที่ build full แล้ว คุณมี Ultimate Fena ที่ build มาเต็มแล้ว บอสไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมก็ ยี่สิบ กว่ารอบเกือบ สามสิบ รอบนะครับ คุณก็จะได้ Ultimate Challenge อ่ะเดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้ไปผมช่วงนี้ผมน่าจะต้องไปดูเรื่องอ่า build คีแลนก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเวซ่าที่น่าจะบิวมาเล่นใน patch นี้ได้ แล้วก็ได้ดีมากๆ อาจจะมาเป็นคลิปแนะนำไฮไลท์ของประจำซีซั่นนี้แทนเลยนะฮะเวซ่าโหดมากจริงนะครับ แต่ยังบิวไม่เสร็จ เออว่าค่อยมาทำตัว Sharen ซึ่ง Sharen น่าจะลงอาทิตย์หน้าแทนอีกอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนคลิป Sharen สำหรับตัวน้อง Sharen นะ แต่คลิปอื่นๆก็จะมีลงไปเรื่อยๆ ส่วนตอนกลางคืนก็จะเริ่มมาไลฟ์บ้าง เป็นบางคืนจะมาช่วงแบบห้าทุ่มอะไรอย่างงี้นะฮะ ใครอยู่ก็เข้ามาคุยกันได้ ถึงคุณไม่ได้เล่นเกม Path of Exile ไม่ได้เล่นเกมใดๆก็ตามที่ผมไลฟ์คุณสามารถเข้ามาคุยกับผมเรื่อง Path of เอ้ยบู <laughs> คุณสามารถเข้ามาคุยกับผมเรื่อง The First Descendant ได้ตลอดเวลาในไลฟ์นะครับแบบต้องการรู้อะไรต้องการถามอะไรเข้ามาถามได้เลยนะหรือคุณจะเข้ามาใน Discord ลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับผมส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ใครต้องการจะเติมเงินอย่าลืมนะครับ กด support Nexon Creator ผมก่อนเติมเงินทุกครั้งด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยเป็นการ support ที่ดีสุด ๆ เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ช่วยผมได้เยอะแล้ว คอมเมนต์คุยกันก็ช่วยผมได้อีกเช่นเดียวกันนะฮะ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ